เกิดมาอายุได้72ปีก็เห็น
อืม
มองลมมันมา ผมไม่รู้จะทำอะไรเลย
อ่า
ตอนนั้นนึ่งข้าวอยู่นะนึ่งข้าวเหนียวอยู่
ครับ
ลมมันมาผมก็หนีจากหม้อข้าวเลย
อ่า
หลบมาอยู่ห้องน้ำ
ครับ
มองดูลมมันเอาไป หลังคาไปทีละชิ้นสองชิ้นวนไปวนไปน่ะ
ครับแล้วนานไหมครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงที่มันวนไปวนมาอยู่
ประมาณสอง วนไปวนมาว่างั้นเถอะ
วนไปกลับไปกลับมาอยู่
มีฝนตกด้วยไหม
ฝนตกอย่างแรงมีลูกเห็บด้วย
มีลูกเห็บด้วย
ลูกใหญ่ๆเลยนะ
โอ้
เท่าไข่ไก่นู่นล่ะ
ครับ แล้วคนที่ในบ้านเรามีคนแก่คนอะไรบ้างไหม
มีคนแก่อยู่2 คนผมนี่แหละ
ช่วยเหลือคนแก่เฝ้าระวังกับคนแก่อย่างไรบ้างครับ
ผมก็ บอกให้ ภรรยาผมเขาไปอยู่ในห้องไปอยู่ในห้อง
อ่า
กลัวมันจะทับตายผมว่ะ ยังดี
ไม่เคยเห็นเลยครับ หมุนอย่างนี้แรงอย่างนี้ครับ
โอ้เราอยู่กันยังไงครับช่วงลบเกิดเหตุครับ
ผมก็ไปหลบอยู่ข้างบ้านแหละครับ
เออแล้วคนในหมู่บ้านเราอยู่กันครบไหมครับในช่วงนั้นครับ
ไม่ครับ อยู่กันสองสามคนครับ ทั้งมันไป
ก็ตีกันจุ่มกันอยู่นี่ยังก็ตีกันมันทั้งหนาวทั้งตีกันอยู่นี่กอดกันอยู่โอ้ยตายละกัน
เนี่ย กระซุ่มก็ไปเพราะกระซุ่มเนาะ ไปเยอะก็ซุ่มบ่ออกนี้บดแล้ว ไปให้เพิ่นว่าเพิ่นสิอะไรเพิ่นเนาะ
ใช่รู้รถไอ้นี้จอดอยู่นี่ว่าแรงมากเลยทีนี้มีลูกเห็บตกมาด้วย
อ่า
ลูกเห็บตกลงมาแล้ว แป๊บเดียวแค่นั้นแหละเห็นสังกะสีปลิวไปอย่างเงี้ยก็ไม่รู้มันมาจากไหนทีนี้มามองดูอีกทีนึงโกดังตรงที่เก็บไก่ตีที่ข้างหลังบ้านอะ
อืม อ่า
ปลิวมาแล้ว ข้ามทางไปฝั่งทางโน้นอะข้ามไปเกือบ200
อ่า
เมตรอะค่ะ
ครับ
โอ้ยมันแรงมากเลยต้นไม้อะไรหักโค่นกันหมด